Pa diy เรียนรู้ด้วยการลงมือทำครับสวัสดีครับ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆมาแชร์เช่นเคยครับ เป็นคิวของ ไมโครเวฟครับ Samsung ตัวนี้ MW ห้า ห้าพัน ที ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ที นะครับ ตัวนี้เป็นดิจิตอลคุณพี่ส่งมาให้ช่วยซ่อมนะครับ แต่อาการนี้ยังไม่ทราบเลยครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวขออนุญาตแกะแล้วก็ลอง test อาการดูเนาะโอเคครับเพื่อน เสียบปลั๊กแล้วเงียบ หน้าจอไม่มีอะไรขึ้นเลยฮะนี่ฮะหน้าจอ control ไม่มีอะไรขึ้นเลย โอเคครับ เดี๋ยวไปแกะดูด้านในกันครับว่า มีปัญหาอะไรทำไมไฟไม่เข้า หน้าจอไม่ติดโอเคครับเพื่อน เดี๋ยวเราปัญหาคือเครื่องนี้มันมันเปิดไม่ติด ทีนี้นี่ ชุดหลังจากหม้อแปลงไปแล้วนี่ เดี๋ยวเราค่อยเช็คทีหลังเนาะเราทำให้เครื่องให้มันติดก่อน เพราะว่าถ้าเครื่องไม่ติดยังไงก็ชุดหลังมันไม่ทำงานอยู่แล้วฮะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่สายไฟเข้าเนาะเช็คก่อนว่าสายไฟขาดไหมนะ ตั้งมิเตอร์ไปที่ ย่านวัดความต่อเนื่องเนาะย่านเสียงนะ นี่นะติดโอเค วัดสายไฟเลยเนาะสายไฟเข้าไม่ขาดนะ ทั้งสองทั้งสองลายนะ ซ้ายขวายังดีนะ โอเค สายไฟไม่มีปัญหาครับ ทีนี้ดูฟิวนะ มีฟิวอยู่ตรงตัวหนึ่งนะตรงนี้ ฟิวไม่มีปัญหานะจ่ายไฟเข้ามาเลี้ยงแผงวงจรได้ปกตินะเนี่ยฮะผ่านชุดฟิลเตอร์ต่างๆเนาะแต่นี้ก็จากชุดฟิลเตอร์เนี่ยก็ต้องไปเลี้ยงที่บอร์ด control แล้วครับ ก็ผ่านตัว thermo ตัวหนึ่งนะตัวนี้ ไม่ขาดนะ thermo ฟิวนะ โอเค ก็ ถ้าเช็คตามนี้แล้วก็ไฟผ่านไปเลี้ยงตัว control นะ อีทีนี้มันจะมีในส่วนของ ตัว limit switch ประตูนะสามตัวนี้ลองเช็คสถานะ เอ็น โอ เอ็น ซี ดูนะว่ามัน มันไม่เสีย เนาะมีอยู่สามตัวฮะ ตรงนี้เนาะผมถอด ถอดแจ็คออกนะ มันจะมี limit switch ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามนะ เดี๋ยวดูตัวแรกนะ ยังใช้ย่านวัดความต่อเนื่องดูนะ อาจจะมืดๆนิดนึงนะครับเพื่อนเนี่ยฮะตัวนี้ ฟังเสียงเอานะตัวมิเตอร์ อ่า ตัวนี้ทำงานได้นะ มันได้ยินเสียงมิเตอร์นะ ผมเปิดประตูมันจะต้องดับนะ อ่า หน้า contact จากออกนะ ปึ๊บอ่าไม่มีเสียงนะ เดี๋ยวปิดประตูปุ๊บเดี๋ยวมันจะเสียงตีดนะฮะ นั่นแสดงว่าการตัดต่อทำงานได้ปกติ โอเค ต่อไปดูตัวด้านบนนะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็น เอ็น ซี เหมือนกันฮะ ปกติ สถานะปิดประตูไว้นะ ปิดประตูกดต้องดังนะ อย่างนี้นะ ดังนะ ผมเปิดนะ มันจะต้องหยุดนะ อ่าเนี่ยเงียบนะ ปิดนะ ดัง เปิดเงียบนะ โอเค ก็ใช้ได้ฮะ limit switch เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวสั่งงานให้ตัว control หรือว่า ไฟไปเลี้ยง control เหมือนกันนะ ถ้า ตัว limit switch ที่เสียก็ เครื่องไม่ติดได้เหมือนกันฮะ ใส่ไว้เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวจะสลับกัน อันนี้เหลือตัวกลางตัวหนึ่งนะ อ่ะ ตัวกลางนี้มีทั้งสถานะ เอ็น โอ เอ็น ซี นะ เดี๋ยวดู เอ็น ซี ก่อนนะ ปกติต้องดังนะ โอเค ดังนะ ทำงานได้ปกติ ดู เอ็น โอ นะ ไม่ดังนะ จุดนี้นะ ถ้าผมเปิดประตูมันต้องดังนะครับ สถานะเนาะทั้งสองตัว เพราะว่าตัวนี้มันมันเลี้ยงทั้ง เอ็น โอ เอ็น ซี ฮะ ระวังขา limit หักนะ เนี่ยฮะ limit switch มันจะเป็นตัวลักษณะนี้ เนี่ยอย่างขาเนี่ย อย่างเงี้ยนะ ผมจะเช็คให้ดูนะ เนี่ยฮะ ถ้าเรากดมันจะดังนะ เนี่ยฮะ กดดัง ปล่อยดับ กดดัง ปล่อยดับ โอเคครับ เดี๋ยวถอดชุด control ออกดูฮะ ใส่กาวก่อนนะ สายกาวติดอยู่กับชุด control ไหม ไม่ได้ติดนะถอดแจ็ค mark ไว้หน่อยฮะ หนึ่งขีด เวลาใส่จะได้ง่ายฮะ เนี่ยนี่คือสอง โอเคครับ ได้ถอดสายไฟเลยฮะ ขยับออกนะ เดี๋ยวต้องมามาไล่ดูแผงวงจรกันนะ ว่ามีอะไรเสียหายไหม เดี๋ยวถอดสายแพรก่อนนะ เนี่ยฮะมีสายแพร ระวังนะครับตรงนี้ ถอดขึ้นตรงๆสายแพรไปเลี้ยงหน้าจอนะ แล้วก็เดี๋ยวถอดดูชุด control ชุดนี้ฮะ ว่าได้รับความเสียหายอะไรไหม โอเคครับเพื่อนก็ ผมสงสัยอยู่สองตัวเนาะคือเจ้า ไอ ซี Switching ตัวนี้กับ Opto ตัวนี้ผมเอาอะไหล่มาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนดูนะครับ ครับก็เบื้องต้นเนี่ยผมวัด Opto เนี่ยในวงจรเนี่ยมันแปลกๆนะปกติ Opto เนาะเราตั้ง R คูณ สิบ เค นะ มันจะต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะดูตัวนี้นะเพื่อนดูเข็มนะ นะฮะตัวนี้กระดิกขึ้นนะ ฝั่งนี้ก็กระดิกขึ้นนะ นี่ฮะขึ้นทั้งสองฝั่ง แล้วก็ตัวนี้นะนี่ฮะขึ้นทั้งสองฝั่ง แล้วก็ดู อีกด้านหนึ่งนะ เห็นไหมฮะกระดิกขึ้นทั้งสองฝั่งนะ ไม่รู้ว่าตัวออโต้มันช็อตหรือเปล่านะ ทั้งสองตัวเลยฮะ เดี๋ยวยังไงต้องถอดวัดนอกวงจรดูฮะ เพราะว่าถ้าปกติแล้วเนี่ย ดูตัวใหม่นะ ตัวอะไหล่ตัวใหม่ที่ผมเอามา ตัวเล็กๆเนี่ยฮะ opto เพื่อนดูนะ ผมวัดสองขานะ เพื่อนดูมิเตอร์นะฮะ ดูฝั่งนี้นะ เห็นไหมครับ มันไม่ขึ้น แล้วฝั่งอีกด้านหนึ่งนะ เนี่ยมันจะขยับนิดเดียว อันนี้ก็ไม่ขึ้น อีกด้านหนึ่งจะขยับนิดเดียว เงี้ยฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันฮะ มันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง อันนี้ไม่ขึ้นนะ สลับสายนะ นี่ฮะ มันจะขึ้นอย่างเงี้ย นี่ฮะ มันจะขึ้นอย่างเงี้ย สลับอีกด้านหนึ่งจะไม่ขึ้น นี่ฮะ ของดีจะเป็นลักษณะนี้ฮะ แต่ในตัวที่วัดในวงจรเมื่อกี้มันค่ามันขึ้นนะ แต่ว่ามันก็มีอุปกรณ์อีกหลายตัวเนาะที่ต่อพ่วงกันอยู่มันอาจจะไปช็อตที่ตัว ไอ ซี หรือว่าตัว opto เอง ก็เดี๋ยวผมจะลองถอด opto เนาะมาวัดนอกวงจรดูฮะ ถ้ามันใช้ได้ก็ใส่คืนฮะ ก็เปลี่ยนเฉพาะ ไอ ซี ตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวถอด opto ก่อนฮะจะได้หลุดง่ายๆฮะตัวกัวออกฮะเดี๋ยวนะ ก็หลุดมาตัวหนึ่งแล้วฮะ ตำแหน่งนี้นะเดี๋ยวลองวัดนอกวงจรดูนะ ตัวตัวหนึ่งนี้ว่าดีไหม เพราะบางทีมันไปต่อข้อมกับตัวอื่นฮะ เป็นดูนะ ปื๊ด อ่า นอกวงจรนี่ไม่ขึ้นนะ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง เนี่ยฮะ ปื๊ด ขึ้นนิดนึง ไม่ขึ้น เนี่ย อย่างนี้แสดงว่าดีฮะ ออโต้ไม่เสียฮะ แต่วัดไว้ในวงจรมันมีช็อตเนาะ ก็ต้องไปไล่ในวงจรนะฮะว่ามันช็อตมาจากตัวไหน เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งฮะ ขอดูทั้งสองตัว ตัวนี้นะ ตัวสอง ปึ๊บ ขึ้นน้อย อีกขึ้น อีกข้างต้องไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้น แล้วก็ สลับด้านนี้ดูนะ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างเหมือนกันนะ ปึ๊บ คันนี้ไม่ขึ้นนะ สลับต้องขึ้นนะ ปึ๊บ โอเคครับ ออโต้ไม่มีปัญหา แสดงว่า ไอ ซี นี้มีโอกาส ช็อต เราเปลี่ยน ไอ ซี ดูฮะ ถอด ไอ ซี ออกฮะ ซี เจ็ดขาตัวนี้เนาะ เป็น แอล เอ็น เค แอล เอ็น เค ห้าหกสี่ โอเคนะ ผมจะใส่ opto เข้าไปนะ <coughs> ตอนนี้ผมถอด ตอนนี้ผมถอดตัว ไอ ซี ออกมาแล้ว เดี๋ยวใส่ opto เข้าไปแล้วก็ วัดในวงจรดูนะ ผม mark ไว้นี่เนาะ ด้านจุด ตรง ตรงตัว body เขาจะมีจุดเล็กๆนะ ใส่ให้ตรงฮะ ดูนะ อย่าให้รอยบากีแตะกันนะ โอเคครับ เรียบร้อย เราลองวัดดูนะ แล้วถ้าเราถอด ไอ ซี แล้ว วัดที่ opto อาการจะเป็นยังไง ยังเหมือนเดิมไหม ปึ๊บ นะ ไม่ขึ้นแล้วนะ ขึ้นไหม ก็ยังขึ้นอยู่นะ อ่า ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง ฝั่งทางนี้ อ่า ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะ ดูเหมือนว่าฝั่ง ฝั่งขวานี่ จะดีแล้วนะ จะไม่มีอาการช็อต แต่ฝั่งซ้ายเนี่ยไม่แน่ใจว่ายังมีตัว C หรือว่าตัวอะไรช็อตอยู่นะ เนี่ยฮะ เพราะว่าฝั่ง opto นี้มันยัง ยังขึ้นอยู่ สองข้าง นี่ฮะ ตัวนี้ ตัวสองเนี่ย เดี๋ยวต้องไปดูในวงจรว่าเขาต่อพ่วงอยู่กับอะไรนะ โอเคครับเพื่อน ผม ตรวจพบไปตัว C ตัวหนึ่งเนาะ ตัวเล็กๆตัวนี้ฮะ C หนึ่งศูนย์ห้า ตัวเนี้ย วัดค่ามันขึ้นสอง สองฝั่งเลยเพื่อนดูเข็มนะ นี่ฮะ ขึ้น นี่ฮะ ขึ้น ขึ้นทั้งสองฝั่งฮะ เดี๋ยวผมจะลองถอด C ตัวนี้ออกเนาะ ตัวเล็กๆไม่รู้ค่าเท่าไหร่ฮะ เป็น C หนึ่งศูนย์ห้า นะ ลองถอดออกดูฮะ แล้วก็ลองวัด วัดตัว ออโต้ดูอีกทีหนึ่ง ตัวเล็กฮะ ตัวในนะ เมื่อกี้ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง เมื่อกี้ขึ้นทั้งคู่นะ อันนี้ไม่ขึ้นแล้วนะ ขึ้นค่าปกติแล้วนะ แล้วเดี๋ยวลองใส่ ไอ ซี ดูฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองกัน ว่าจะได้เรื่องไหม ก็ไล่ดูแล้วก็ยังไม่มีตัวไหน ช็อตแล้วนะ อ่ะ ลองดูฮะ ของลองได้ โอเคครับ ทำความสะอาดหน่อยนะ เดี๋ยวไปประกอบแล้วก็ทดสอบดูฮะ อ่ะลองทดสอบดูฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราลองทดสอบดูเนาะจะได้เรื่องไหม เสียบปลั๊กนะ หน้าจอติดนะ ลองกดเมนูดูนะ เลือกเมนูได้ไหม เดี๋ยวผมจะลอง ใส่น้ำดูนะ ไม่รู้ว่า ตัว จะร้อนไหม ลองดูฮะ โอเคนะเดี๋ยวลองดูฮะ ร้อนไหม โอเคนะน้ำร้อนแล้วฮะ ก็ใช้ได้ครับ ก็ Pa diy เรียนรู้ด้วยการลงมือทำก็คงต้องขอจบคลิปการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้าน ที่กำลังมีปัญหาลักษณะคล้ายๆกันได้ลองนำไปเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ